อ่ะหน้าแดงอะไรไม่มีไปกินส้มตำมา
ทำไมมีรอยลิปสติก
จะลอยบ้าอะไรพี่ไปกินส้มตำมา
ตบบ้าเลยเนี่ยรอยลิปสติก
ร้านนั่งชิว
เนี่ยนี่มันรอยลิปสติก
ลิปติกบ้าไม่มีเพื่อนพี่มันพาพี่ไปไปนั่งไปไปร้านดิ้งเฉยๆก็แค่ไปนั่งกินเฉยๆแต่พี่ไม่ได้อะไรที่จริงพี่พี่ไม่กินแต่ว่าเขาก็มาแบบมา มาจุบพี่อะไรพี่อ่ะ โอ๊ย เอาเต็ง
น่าเกลียดว่ะ
เอาเต็ง น่าเกลียดอะไรมัน
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องจารทีมนะทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาแกล้งแฟนของผมอีกแล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะแกล้งหนักกว่าเดิมนะครับปกติเนี่ยผมจะทำคลิปในบ้านใช่ไหมแต่ว่าวันเนี้ยผมจะแกล้งออกไปนอกบ้านไว้ทุกคนเออคือตอนนี้มันติดเกมหนักเลยคือแบบมันไม่สนใจผมเลยนะครับคือตอนนี้เล่นเกมไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้วอะ <laughs> จนผมแบบต้องมาทำคลิปแกล้งอะทุกคนคือไม่ไหวนะครับวันนี้นะครับเราจะแกล้งประมาณว่าเราเนี่ยจะแอบหนีแฟนเที่ยวผับนะครับโดยการที่เราจะทำรอยจูบนะทุกคนคือแบบว่าผมไปดู TikTok แล้วแบบผมเห็นคลิปที่แบบเขาทาลิปสติกแล้วก็จูบมือตัวเองแล้วก็มาแปะใช่ไหมเออผมเอามากไว้ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปทาลิปนะครับแล้วก็จูบมือตัวเองนะครับแล้วก็เอามาแปะตามหน้าตามคอนะทุกคนแล้วเรานะครับก็จะไปแอบนอกบ้านนะทุกคนเราแบบลงมาข้างล่างเนี่ยเราก็จะทำเป็นเหมือนว่าเพิ่งกลับมาจากการเที่ยวอะไร เดี๋ยวมารอดูกันนะครับคือผมจะเอาคืนเด็กหัดแกล้งนะยมอิบนี่เคยแกล้งผมไว้นะผมเอาคืนแล้วคลิปนี้ก็คลิปนี้นะครับผมก็ขอกำลังใจสัก สามพัน ไลค์แล้วกันนะครับทุกคนพี่ว่าพี่โดนกระทืบโดนเตะโดนต่อยแน่นอนเลยนะครับแหมอันตรายมากเลยคลิปแบบนี้ <laughs> ยิ่งทำยิ่งเจ็บตัวแล้วมันเตะมันต่อยพี่คือโดนทำลายร่างกายทุกคลิปเลยครับไม่ไหวเลยนะช่วงนี้นะฮะโอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับก็พี่มีกิจกรรมอยู่นะตอนนี้นะครับใครที่มาดูคลิปพี่ตอนเปิดตัวนะครับซึ่งจะเป็นการเปิดตัววิดีโอสดๆนะทุกคนนะตอนนี้พี่ก็มีกิจกรรมแจกบัตรทูด้วยนะครับทุกคนโดยการที่พี่เนี่ยจะโพสต์ลงในแชทนะครับนะใครที่มาดูสดๆนะครับก็จะมีโอกาสได้บัตร True Money ไปนะครับทุกคนนะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดไว้นะทุกคนใครที่คลิปไม่แจ้งเตือนนะครับให้กดยกเลิกติดตามกดติดตามใหม่แล้วก็เปิดกระดิ่งเป็นแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับโอเคไปดูคลิปกันทุกคน
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะเริ่มแผนการทาลิปสติกนะครับทุกคน <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้นานหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองทาบนปากตัวเองแล้วก็จุบตรงมือนะครับทุกคนมาดูกันว่ามันจะเข้มข้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะผมไม่รู้ว่ายี่ห้อนี้ <laughs> มันจะแบบเข้มแค่ไหนนะครับเอาแค่แบบว่าดูแล้วรู้ว่าแบบเราหนีเที่ยวอ่ะเข้มอยู่นะมันเป็นแบบหัวแบบทาแบบนี้นะทุกคนดูสวยเลยตอนนี้ <laughs> อืมโอ้ยเก้โอ้เข้มจัด <laughs> สวยเลยเกมนี้คือแบบว่าลิปลิปผู้หญิงมันต้องแบบนานๆหน่อยนะครับทุกคนเออแบบมันโดนจุ๊บจริงๆอะไรเงี้ยทาไม่เป็นด้วยเอา แบบสวยเกินโอเคมาเดี๋ยวเราจุ๊บใส่มือนะ <laughs> ทุกคน <laughs> แล้วเราก็จะแปะแก้มเราแล้วทุกคนได้อยู่ <laughs> โอ้ทำไรเฮ้ยทุกคนได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะทุบอีกทีนึงเออโอ้ทุกคนไปโดนตีก็โดนเตะแล้วเขาเนี่ยอ่ะตัวนี้ด้วยโอ้ยอ่ะตัวคอด้วยตัวคอด้วยโอ้ทำใหม่ทำใหม่คือแบบเหมือนเหมือนเราแบบต้องต้องโดนสิ่งหนักเลย <laughs> ผมว่าคลิปนี้เนี่ยผมแม่งโคตรซาดิสเลยทุกคนเอาไงดีวะ โอ้แดงโอ้ดูดิทุกคนรอยนะครับอันนี้คือรอยจูบจริงๆเลยตรงตรงตรงอันนี้แหละตรงจมูกอะกูโดนทางหน้าแล้วตอนนี้อ่ะ <laughs> ไม่มีทั้งหน้ามีแต่รอยจูบโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมไปล้างปากออกก่อนนะครับแล้วก็ไปล้างมือด้วยนะครับเดี๋ยวแฟนจับได้เดี๋ยวแฟนแบบทำไมปากมึงแดงอะไรเงี้ยนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้ก็เสียงตีนมากๆเลยครับฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะทุกคนนะแล้วเจอกัน
ทีมไปไหนเนี่ย อยู่ร้าน ร้านไหนวะ เที่ยวกับเพื่อน อืม ไปไม่บอกอีกแล้ว อยู่ไหน นั่งชิลหน่อย แล้วทำไมไม่บอก ไปตั้งนานสามชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยถ้าเกี่ยวอะไรกับเล่นเกม เต็งก็บอกเขาดีออกไปข้างนอกอะถ้าเกิดดิมออกไปบ้างอะ แค่นี้แหละรีบมา
มาแล้ว
ไปกับใครมา
แต่เพื่อนเฉยๆไปไปกินร้านตรงนี้เองนั่งชิวตรงนี้เองนอน พี่ไปตรงนี้เองไปหาเพื่อนมา คือไปแป๊บเดียวไปนั่งกิน
อะไรหน้าทำไมแดงอย่างนั้นนะ
ฮะหน้าแดงอะไรไม่มีไปกินส้มตำมา
ทำไมมีรอยลิปสติก
จะลอยบ้าอะไรพี่ไปกินส้มตำมา
ตบบ้าเลยเนี่ยรอยลิปสติก
ร้านนั่งชิว
เนี่ยนี่มันรอยลิปสติก
ลิปติกบ้าไม่มี
แกล้งใช่ไหม
มันแกล้งอะไรพี่ไม่ได้แกล้งพี่ไปร้านนั่งชิวไปกินส้มตำมา
รอยลิปสติกอะไรเนี่ยฮะ
ลิปสติกที่ไหนไม่มี
เต็มหน้าเอากระจกมาดูไหม
บ้าหรือเปล่า
ส่องกระจกไหมเนี่ยเนี่ย
พี่ไปเที่ยวกับเพื่อนมาพี่ไม่ได้แกล้งเตงพี่จะแกล้ง
ทำไมแกแสดงว่าไปไหนมา
อุ๊ย เตงก็ฟังพี่ก่อนพี่ไปกินร้านส้มตำธรรมดา
ไปกินแล้วส้มตำแล้วทำไมมีรอยลิปสติก
บ้านเป็นร้านนั่งชิวคลองสองนี่เองพี่ไม่รู้เพื่อนมันแกล้งพี่ไม่รู้เตงก็ฟังพี่ก่อนดิเตงก็อย่าเพิ่งตีพี่ดิ
อ่ะแล้วทำไมมีรอยลิปสติกอ่ะ อิ่มจะดูนี่ไม่งั้นไม่ให้ดูนี่อิ่มตีกว่าเดิมนะ
เตงก็บ้าแล้วบอกเตงก็ใจเย็นกับพี่
อิ่มจะดูไงจับเนี่ยรอยลิปสติกเนี่ย
เพื่อนมันแกล้งเพื่อนมันจุ๊บไปเฉย
จุบบ้าเลยผู้ชายทาลิปเหรอ
พี่ก็ไม่รู้เพื่อนมันแกล้ง พี่จะไปทำไมร้านลงนั่งดีพี่ไม่ไปหรอกพี่เข้าไม่เป็นพี่ไม่เคยเข้า
เอาดีๆเอาดีๆ
ไปกินกินส้มตำไป ไปกินเสือ
ร้านไหน
คลองสองไปหาเพื่อนเฉยๆ
ชื่อร้านอะไร
ส้มตำพาเพลิน
ทำไมตะกุกตะกัก
อ้าวเตงพี่ก็จำไม่ได้พี่ก็เพิ่งคิดได้เนี่ยมันมันรีบเข้าไปเพื่อนมาโทรมาเร่งก็เตงเล่นเกมไม่สนใจพี่
โทษอิ่มใช่ปะ
เปล่า
มันมี
แล้วเวลาพี่เล่นเกมมันออกไปแบบนี้มั่งอะเอาดีๆไม่เชื่อนะว่าพี่ไปนี่มาพี่แกล้งใช่ไหม
รอยมัน พี่จะแกล้งทำไม
แล้วมันรอยลิปสติกอันเนี้ย
เนี่ยเพื่อนพี่มันแกล้งอ่ะเพื่อนพี่มันพี่ก็เห็นมาเอามือมาจับหน้าพี่พี่พี่ว่ามันแกล้งพี่
จับหน้าอะไร
มันเอามือมาคำคำอย่างเงี้ยมันแกล้งพี่หรือเปล่าเนี่ยรอยลิปสติกเยอะด้วย
เอาดีๆตอบความจริง
เต็งจะรับได้เหรอ
พูดอย่าง
โอ๊ย
มันทำอะไรมา
จะตีพี่ถ้าพี่พูดตรงๆแล้วอิ่มรับได้ปะล่ะ
รับได้เอาดิตีด้วยถ้าเกิดยิ่งไม่พูดความจริงอีกว่าตี
ไม่เอาถ้าเต็งตีพี่จะกล้าพูดปะล่ะเต็งก็สัญญาว่าเต็งไม่ตีพี่เข้าใจปะเพื่อนพี่มันพาพี่ไปไปนั่งไปไปร้านดิ้งเฉยๆก็แค่ไปนั่งกินเฉยๆแต่พี่ไม่ได้อะไรที่จริงพี่พี่ไม่กินแต่ว่าเขาก็มาแบบมา มาจุบพี่อะไรพี่อ่ะ โอ๊ย เอาเต็ง
น่าเกลียดว่ะ
เอาเต็ง น่าเกลียดอะไรมัน โอ้ยเต็งมัน โอ้ยเจ็บ
พูดนาแกล้งใช่ไหม
พี่ พี่
พูดนาแกล้งใช่ไหม
พี่ไม่ได้แกล้งแกล้งอะไร
รอยลิปสติกนี้คือแกล้งอยู่ใช่ปะถ่ายคลิปใช่ไหมไม่งั้นตี
พี่ไม่ได้แกล้งติ๊กโอ้ยเตงมันอันตรายเตงมันท่อใหญ่เตงได้บุกบ้าหรือเปล่า
งั้นก็พูดความจริง
ก็พี่แค่ไปกินนิดเดียวแต่เขามาจุบพี่เฉยโอ้ย เตงมันเจ็บเอา
แสดงความจริงใช่ไหมเอ็มจะแกล้งผู้หญิงจูบพี่ใช่ไหม
ไม่เอาโอ้ยมันเจ็บไม่เอาไม่เล่นอย่างนี้
ใครเล่นใครเล่นใคร
โอ้ยมันเจ็บ ไม่เอาก็แค่ไปกินเฉยๆแค่เขามาจุบ
แค่ไปกินแล้วมาจุ๊บมัน มันควรไหม
โอ้ยเตมันเจ็บ
พูดนะถ่ายคลิปใช่ไหมถ้าเกิดไม่งั้นอีกตีแรงกว่าเดิมนะ
เตต้องการอะไรจากพี่เตคิดว่าพี่แกล้งอิ่มหรอพี่ไปเที่ยวมาจริง
พี่ หัวร้อนแล้วนะเอาจริงๆนับหนึ่ง
ๆเตง มันมากระบองมันเจ็บ
ก็ตอบมา
ทำไมเตคิดว่าพี่แล้วพี่เตคิดว่าพี่แกล้งอิ่มมาเขาก็แค่จุบพี่เองมันจะอะไรกันนักกันหนา
งั้นแสดงว่าเรื่องจริง
ถ้าเรื่องจริงก็พี่บอกแล้วไงว่าพี่พูดไปแล้วความจริงอ่ะ อุ๊ย แต่เย็นที่ร้านคุยกันก็ค่อยคุยกัน
อ่ะค่อยๆคุยจะเอานี่หรือออกกระทืบ
ไม่เอาเลยพูดได้ไหมอ่ะเอง
นะพูดมาแกล้งใช่ไหม
พี่ไม่ได้แกล้งพี่ไม่ได้ทำคลิปพี่แค่ไป ไปนั่งดิ้งเฉย
สภาพแบบเนี้ย เหมือนคนเพิ่งไปเอากันเสร็จอะ
ไม่เขามันรุมจูบพี่พี่ตอนแรกพี่ก็ขัดขืนแบบ
ผู้หญิงบ้าอะไรจะมารุมจูบพี่นอกจากจะไอ้นี่
เขาเขาจูบเพราะพี่หลอกอะ
ไม่พูดความจริงใช่ไหมไม่พูดความจริงใช่ไหม
โอ๊ย เตีย ไม่เอาไม่เล่น
หนึ่ง
ไม่เอาเตียง ไม่เอาไม่เอาเตียง เตียงอย่าตีพี่พี่ขอร้องพี่ยอมแล้ว
ออกมา
พี่แค่
น่ะเห็นไหมบอกแล้วว่าแกล้งบอกว่า
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ คลิปนี้แดงนะเยอะ
บอกแล้ว
ตีทำไมตีมาตีพี่อ่ะพี่ลองใจเล่นเฉยๆโอ้ยตีทำไมตีรู้ดีจังเลยอ่ะ
ดูก็รู้สภาพอย่างพี่อ่ะไม่กล้าไปให้ผู้หญิงจุ๊บหรอกดูต้อง
เอาเขาพี่อาจจะหลอกกระชากใจสาวก็ได้
ไง กล้าพูดเหรอ
นี่นี่มาดูนี่เดี๋ยวพาไปดูกล้อง กล้องกล้องอยู่นี่
เห็นหรอกเห็น
เห็นได้ไงอ่ะ
ชี้เมื่อกี้ไง
โอ๊ยหน้าพี่เป็นไงบ้างไปลุยแบบอ่างอาบนวด
ไม่
ทำไมอ่ะเตง
เออดูดึงดูการแต่งตัวพี่ไม่แต่งตัวแบบนี้ไปเที่ยว
เอาพี่ก็ใส่เท้าแตะไปไปห้ามพี่จะใส่เท้าแตะเลยอาจจะเป็นรอยจูบจริงก็ได้แต่พี่เนียนทำคลิปนะ ว่าอย่าตี กูตกใจ โอ้ยจะโอนว่าจะตีตีมันเจ็บแล้วบอกให้โอเคนะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้นะครับชอบให้แฟนพี่แบบผ่อนร้อนแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับทุกคนเตีอย่าตีนะคนดูกด dislike นะ ถ้าเกิดเขาตีผมนะครับไปตามไปกด dislike ช่องอิ่มแล้วโอ้ยเตงโอ้โหกด dislike เนี่ยเจ็บไม่เอาแล้ว
ถ้าเกิดว่าชอบพี่อุ๋มตีไม่ทีแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไม่เอา
subscribe ด้วยนะคะ
มันเจ็บบ้าหรอ พี่ฟ้องแม่แน่
ฮะอะไรนะ พูดอะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ